โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ปลานิลอีกแล้วครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ โดนแล้วครับ ช่วยเร็วครับโดนช่วยเร็วครับ นี่ครับตัวนี้นะ ดูครับ โดนครับโดนครับโดนครับโอ้ โดนโดนครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับ สุดยอด โอ้ โอ้ ครับกราบสวัสดีครับผมก็วันนี้ก็มาพบกับผมกับเรานะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับก็วันนี้ผมพามาตกปลาตกสปิ๋วนะครับมากับเป็นไม้เดิมนะครับไม้ที่ว่าผมพาข้าวมาเมื่อวานนะครับก็คือไม้นี้ก็คือ อยู่ข้างถนน นะครับก็ที่ว่าผมเคยพามาตกก็คือไม้หลับในป่าข้างถนนนะครับก็คือบ่อนี้ก็คืออยู่ติดกับทางเข้านี่บงรีสอร์ทยะลาเลยนะครับก็ก่อนจะถึง ปอม ตาซาบนะครับหรือว่าสะพานตาซาบทางที่ว่าไปหาดใหญ่ นะครับก็ ไม้นี้ก็คืออาจจะเสียงดังสักน้อยนะครับเพราะว่ามันอยู่ติดถนนนะครับครับเมื่อวานก็คือผมลงข่าวมา เย็บดูนะครับก็ได้ปลานิลใส่ไป ตัวสวยนะครับเมื่อวานนะครับกับผมจังดูก็คือ8 ขีดนะครับเมื่อวานนะครับนั่นก็ปลาหมอตัวหนึ่งนะครับ พอผมกลับนั่นก็พอตอนเย็นนะครับผมก็ได้ปลาเหยื่อมาออยตั้งไว้แล้ว นะครับนั่นก็เมื่อกี้นะครับก่อนมาถึงก็คือได้ออยลงไป2 คนนะครับออยเพิ่มนะครับก็มาลุ้นกันนะครับจะมาหลาวไม้นะครับสวัสดีครับ แล้ววันนี้ครับผมพามา2ขั้นนะครับ ก็จะตก แบบเดิมนะครับแบบ ตกแบบไม้ตาย2ตะโค นะครับตะกัวตั้งปืนนะครับก็เหยื่อที่ว่าชายตกก็คือ จับเกี่ยวไส้เดือนนะครับนั่นก็ห่อโดยเหยื่อ หมักควิด ผสมกับขนมปังของลุงโอนะครับนี่ครับ นั่นก็อีกขั้นนึงก็คือผมจะตกแบบถุนลอยนะครับก็คือเหยื่อกุ้งนะครับกุ้งฝอย ก็ห่อโดยเหยื่อ หมักควิดผสมกับขนมปังของลุงโอเหมือนกัน นะครับ กับการเดิมตกกันเลยนะ ขั้นนี้ก็คือจะเกี่ยวกับกุ้งสดนะครับก็คือขั้นนี้ผมจะตกแบบถุนลอย นะครับกับ2ตะโขเหมือนกันนะครับ เอา โยนไปติดต้นไม้ได้เร็วนะ เอาไหมนะโยนไปถึงติดต้นไม้ได้เร็วนะกลางเลน อันนี้ ปลาเล่นไปนะ โดนครับโดนครับ ลงไปถึงกันเล่นเลยนะครับ มาเรียนกับปลานิลตัวสวยๆนะครับแต้มแรกนะครับ นี่นะครับแต่ว่าออยก็คือปลามันก็ข้าวนะครับ อวนตุบเลยนะครับปลานิลนะครับ แต้มแรกนะครับ ลงไปดึงไม่ถึง5 นาทีนะครับกินเลยนะอันนี้ครับแต้มแรกนะครับ ครับลุ้นกันต่อครับผม ก็ลืมผ้าพามาอีกแล้วนะครับวันนี้นะ พอผ้าตะวิ่งลืมผ้านะ อันนี้ผมทำกับหมายเลยนะครับปักหมายนะครับไม่ได้ผ้าที่ตั้งขั้นมานะครับพอดีเมื่อวานข้าวมาออยนะครับก็เลยตัดหมายปักตังที่ตั้งขั้นเลย นะครับ ก็คือกับธรรมชาตินะ กินเร็วลาวเนี่ย ไม่ทันได้ ลงขั้นนี้เลยนะ โดนลาวครับโดนลาวครับ ปลานิลอีกแล้วครับผม ปลานิลอีกแล้วเนี่ย ครับลุ้นกันต่อนะครับ จากขั้นนี้ได้ลงเลยนะครับขั้นขึ้นลอยนะครับ ก็ได้มา2แต้มแล้วนะครับตอนนี้นะ ปลาเล่นอยู่แล้วนะครับคันนี้ ปลาเลย โดนแล้วครับโดนแล้วครับ ปลานิลอีกแล้วครับ โอ้นี่แต้มสวยเลยเนี่ย ใส่ขึงโลเลยนะ ไม่ใช่ใส่ขึงโลนะครับใส่โลเลยนะตัวนี้ครับ นี่ครับ ใส่โลเลยนะครับตัวนี้ครับ นี่นะครับแต้มที่3นะครับ พาก็ไม่ได้พามานะครับวันนี้นะลืมนะครับ ลุ้นกันต่อครับผม แค่นี้นะครับไส้เดือนนั่นก็ มาควิดนะครับก็คือไส้เดือนทั้งสองตา นะครับ แต่ว่าผม โค ตะขอเดียวนะครับก็คือสลับกันไปนะ ตัวนี้ก็ได้มา3แต้มเลยนะครับสวยๆนะครับปลานิลเนี่ย ก็ได้ไซส์เกือบโลมาตัวนี้นะ ตัวที่3เมื่อกี้นะ อย่างนี้นะครับเหมือนเดี๋ยวผมว่านะครับถ้าว่าข้าวมาโอยก็คือปลามันข้าวนะครับ แต่คือเมื่อวานนั่นคือมาไม่ได้โอยนะมาถึงก็ตกเลยนะครับ แต่ว่าก็ยังได้ตัวนะครับเมื่อวานนะครับ ถือว่าก็มาเย็บดูนะครับ ก็ได้ไซส์เมื่อวาน8 ขีดนะครับตัวนั้นนะครับ แต่ตัวนี้ก็น่าจะ8 ขีดนะครับตัวที่3เมื่อกี้นะครับที่ว่าได้ วันนี้ก็ผมวางกัน3 ชั่วโมงนะครับตอนนี้ก็ เพิ่งครึ่งชั่วโมงผ่านไปนะครับก็ได้มากัน3เต็มเลยนะครับมาลุ้นกันต่อครับผม ขึ้นไปนะครับ โดดเร็วแล้วครับโดดเร็วแล้วครับ โดดเร็วแล้วครับ ตัวสวยอีกแล้วครับตัวสวยอีกแล้วครับ ตัวสวยอีกแล้วครับผม ใส่นางขวาเลยนะปลานิลตรงนี้นะ นี่ครับตัวนี้นะ ดูครับ ครับผมตัวที่4นะครับ ถ้าพอปลามันเริ่มข้าวเราก็ใส่เดือนอย่างเดียวก็ได้นะครับ ปล่อยข้าวมาเต็มเร็วๆนะ ครับก็ตอนนี้ก็1 ชั่วโมงผ่านไปนะครับก็ได้มา4 เต็มเลยนะครับปลามัน นะครับก็ใช้ประมาณ7-8 ขีดนะครับก็เกือบโลนะครับ2 แต้มนะครับ แต่นอกนั้นก็ประมาณครึ่งโลนะครับ แต่ว่าปลามันก็ข้าวอยู่นะครับมีไฟมีฟองอากาศขึ้นอยู่นะการลุ้นกันต่อครับยังมีเวลาอีกเยอะครับผม แต่ว่านั้นนะครับวันนี้ถุงปลาผมก็คือแหลกมากเลย นะครับ <laughs> กลัวถุงปลาแตกนะครับวันนี้นะครับนี่กันสีตัวนี้ก็เกือบเต็มเลยนะครับถุงปลาเนี่ย บรรยากาศดีมากเลย นะครับไม้นะ นั่งใต้ต้นไม้นะครับลมเย็นๆนะครับไม่ร้อนนะครับ นี่นะครับบรรยากาศนะครับ ครับก็มาลุ้นกันต่อนะครับ ครับก็ตอนนี้ก็ เงียบมากครับประมาณ15 นาทีเลยนะครับที่ว่าเงียบนะครับหลังจากที่ว่าได้ขึ้นมาสีตัวหรือว่าสีแต้ม นะครับแต่ว่ามันก็ มีไพลมีฟองอากาศข้าวอยู่นะครับก็รอลุ้นกันครับ โดนแล้วครับโดนแล้วครับ มาเลยครับ เต็มที่5นะครับ มีเต็มที่5นะครับ แต่ตัวก็สวยอยู่นะครับ ครับก็ตอนนี้ก็เวลาก็2 ชั่วโมงผ่านไป นะครับ ก็ได้มาก็ตั้งหมด5 แต้มเลยนะครับ วันนี้ก็ พอได้กินเลยนะครับปลานะครับก็พอได้แกงเลยนะครับได้กับข้าวเลยนะครับวันนี้นะครับเราคิดกันลุ้นกันต่อนะครับก็วันนี้ก็ผมว่าจะนั่งทั้งหมดก็คือ3 ชั่วโมงนะครับแต่ยังเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงครับ การลุ้นกันต่อนะครับ โดนครับโดนครับโดนครับโอ้ โดนครับ ต่อเลยครับต่อเลยครับ ก็ โอ้ โอ้ ยอ ขาดนะครับ เสียดายมากเลยครับ โอ้โห ใหญ่แน่นอนครับตัวนี้ โอ้ ขาดอีกแล้วครับผม โอ้ ไอ้ยาขาดอีกแล้วครับผมไปตั้งชุดแล้วๆนะ นี่นะครับผมไปเอามาแล้วนะครับทุนนะครับ หนูกับป้าไปคาดไปพินกับต้นไม้นู้นนะ คาดไปเลยนะ ก็ตัวใหญ่ๆนะครับโดนอีกแล้วครับ ครับการลุ้นกันต่อนะครับประกอบเสร็จแล้วนะครับตอนนี้นะ ก็โดนแล้วๆนะครับวันนี้นะครับ
Okay. Yeah.
ก็ตัวใหญ่ๆทุกที่เลยนะ สำหรับวันนี้ก็ได้เวลาเลยนะครับก็ครบ3 ชั่วโมงเลยนะครับ ก็เสียดายมากนะครับตัวเมื่อกี้นะครับที่ว่าหลุดไปนะครับที่ว่าขาดไปครับ ผมว่าเอาตาไซส์ก็คือประมาณ โลกว่าแน่นอน นะครับ แต่ น่าจะประมาณโลครึ่งอัพนะครับผมว่านะครับ แต่ถ้าว่าต่ำจากโลลงมานะครับคงเป็นไปไม่ได้นะครับคงจะไม่คาดนะครับมันดึงแรงมากเลย นะครับ ก็วันนี้ก็มาดูผลงานนะครับที่ว่าได้ นะครับ นี่นะครับผลงานวันนี้นะครับ กับ ถุงเกือบแตกนะครับนี่ครับ ปลานิลไซนี่สวยๆนะครับไม้นี้นะครับ5 ตัวนะครับผมว่า5 ตัวนี่ก็คือ4 โลน่าจะได้นะครับ ประมาณ 3-4 โลน่าจะได้ครับ5 ตัวนี้นะครับ ปลานิลนะครับ ก็มันอาจจะมืดสักนิดนะครับไม้นี้นะครับ เพราะว่ามันอยู่ใต้ อยู่ในป่านะครับนั่งใต้ต้นไม้นะครับ ครับก็สำหรับวันนี้ก็ อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนติ้งๆกันด้วยนะครับกับช่องบ่าวเด็กใต้คนเดิมนะครับก็จะได้ไม่พลาดคลิป ใหม่ๆนะครับก็สำหรับวันนี้ก็ คงลากันก่อนนะครับก็เดี๋ยวก็ถ้าว่า พรุ่งนี้ว่างนะครับหรือว่ามีเวลานะครับเดี๋ยวจะพามาตกกะลาวนะครับ <laughs> เอาตัวที่ว่าคาดนะครับตัว ผมว่ามีอยู่แล้วนะครับไซส์ประมาณโลอัพนะครับไม้นี้นะครับ เดี๋ยวถ้าว่าว่างนะครับพรุ่งนี้นะครับ กลับมาเจอกันแล้วนะครับกับไม้นี้ นะครับ สำหรับวันนี้ก็คง ลากันก่อนกับผม สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ